สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ ยี่สิบสาม กันยายนครับวันศุกร์ครับ ก็มาแจ้งข่าวพี่น้องอสมครับ นำปฏิทินจ่ายค่าป่วยการอสม มาเล่าให้ฟังครับเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตอนนี้ค่าป่วยการยังอัตราเดิมนะครับ หนึ่งพัน บาท มาดูวันจ่าย ของแต่ละเดือนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสอง เดือนนี้ ค่าป่วยการอสมเดือนละ หนึ่งพัน บาทนี้จ่ายวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับ เป็นข้อมูลจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับที่มีหนังสือแจ้ง เวียนไปยังทุกจังหวัดทั่วประเทศแล้ว ซึ่ง กรมสนับสนุนบริการสุขภาพนี้ก็ได้ร่วมกันกับกรมบัญชีกลางจัดทำระบบ e-social welfare นะครับแล้วก็แจ้งเรื่องมายัง ทุกจังหวัดเพื่อให้แต่ละจังหวัดแจ้งหน่วยบริการสาธารณสุข ให้ดำเนินการเกี่ยวกับ การส่งรายงานอสมหนึ่งคือส่งรายงานการปฏิบัติงานแต่ละเดือนนะครับเมื่อส่งรายงานการปฏิบัติงานแต่ละเดือนทุกวันที่ยี่สิบห้าของเดือนแล้ว เจ้าหน้าที่หน่วยบริการสาธารณสุขก็จะกดยืนยันผลงานทางระบบ e-social welfare กดไปตามขั้นตอนจนถึงกรมบัญชีกลางโอนนั่นแหละครับ พอกรมบัญชีกลางโอน ก็วันโอนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งวันโอนนี้เป็นการตั้งไว้ตั้งแต่ต้นปีงบประมาณ แต่ในอนาคต ถ้าหากว่ามีมติคณะรัฐมนตรีเปลี่ยนแปลงวันหยุด ในช่วงที่จะมีการ จ่ายค่าป่วยการก็อาจจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมเป็นระยะระยะนะครับ แต่เบื้องต้น ตั้งวันจ่ายอสมไว้ทั้งปี ดังรายละเอียดต่อไปนี้ครับ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ค่าป่วยการ หนึ่งพัน บาทของเดือนตุลาคม หกห้า ครับ ก็จะโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสม แล้วก็อสสด้วยนะครับต้องขออภัยที่ไม่ได้พิมพ์คำว่าอสสลงไปด้วย ก็อสสก็เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขเหมือนกันครับแต่เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้รับค่าบริการวันเดียวกันครับ ตุลาคมหกห้าครับจ่ายสิบห้าพฤศจิกายนหกห้า ของเดือนพฤศจิกายนหกห้าจ่ายสิบห้าธันวาคมหกห้านะครับ ธันวาคมหกห้าจ่ายสิบสามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มกราคมหกหกจ่ายสิบห้า กุมภาหกหก ของเดือนกุมภาหกหกจ่ายสิบห้ามีนาหกหก ของเดือนมีนาหกหกจ่ายสิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เมษาหกหกจ่ายสิบห้าพฤษภาหกหก พฤษภาหกหกจ่ายสิบห้ามิถุนายนหกหก ของเดือนมิถุนายนหกหกจ่ายสิบสี่กรกฎาคมหกหก ของเดือนกรกฎาคมหกหกจ่ายวันที่สิบห้าสิงหาคมหกหกครับ แล้วก็ของเดือนสิงหาคมหกหกจ่ายสิบห้ากันยายนหกหก และของเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณหกหกก็จ่าย วันที่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ทั้งหมดคือปฏิทินการจ่ายเงิน อสม ตุลาหกห้าถึงกันยายนหกหกครับ หากมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขวันจ่ายกรมบัญชีกลางก็จะแจ้งข่าว เป็นระยะระยะถ้าเกี่ยวข้องกับช่วงวันที่สิบห้าจะเป็นวันหยุดตามมติคณะรัฐมนตรีต่างๆที่มีการที่มีการกำหนดวันหยุดเพิ่มเติมวันจ่ายค่าบริการก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ